เมืองก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสมเด็จ
รู้แล้วว่าชอบรถยี่ห้อไหน แต่อย่าลืมเลือกโชว์รูม บริษัท เอ็ม จี พระนครจำกัด เพชรเกษม กม ยี่สิบสอง อ้อมน้อย ข้อเสนอดีที่สุด ดาวน์ต่ำที่สุด ผ่านง่ายที่สุด จัดง่าย ไม่ผ่านให้มาหาเรา มีรถทดลองขับถึงที่ ทำไฟแนนซ์ถึงที่ ส่งมอบรถถึงที่ รัก เอ็ม จี ต้อง เอ็ม จี พระนครจำกัด ความลำบากของคุณยกให้เรา สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ หก หก สาม สอง ห้า หรือแอดไลน์มา
อืม อ้าวสวัสดีครับพี่กรุงสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ชุดใหญ่จังเลย
วันนี้ที่เห็นก็สี่คูณสี่
อ่าฮะ
ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยจะเอาออกมาโชว์สักเท่าไหร่
อ่าฮะ
แต่พอดีลูกค้า
อ่า
อยากฟัง
อยากฟัง
แล้วก็ ชุดนี้เราต้องรีวิว
ใช่ให้ลูกค้า
เนาะ ก็ อ่าให้ลูกค้าฟัง
อือฮึ
ก็ เสร็จแล้วเนี่ยเออลืมบอกไปวันนี้วันอังคารที่แปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แล้วนะคะ
อืม
ก็เข้ามาเดือนที่สามแล้ว ก็วันนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศที่ปกติแต่ยอดโควิดไม่ปกติเลย
อ่าฮะ
<laughs> ก็ระวังดูแลรักษาสุขภาพกัน
อ่า อ่า
นะคะ ก็วันนี้ที่โชว์ให้เห็นกันก็จะมีอยู่ก็คือปีคอร์สเหมือนเดิม
อืม
นะคะ แล้วก็ power ใช้สองแท่น
อ่าอันนี้เดี๋ยวมันจะมีคนถามว่าเออทำไมไม่ทำคลิปแยกใช้สอนใช้หน่อยอ่าเดี๋ยวจะมาทำเดี๋ยวจะมา
อ่า มันจริงๆมันก็อาจจะมีแต่ว่ามันอาจจะนานแล้ว
มาทำให้
เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตกันดีกว่า
อ่า ใช่ใช่นะฮะแล้วก็เป็น
อืม อืม
พันหก
power พันหกอ่าอย่าลืมนะคะ
อ่าของ Channel
สติกเกอร์เรามีติดเอาไว้ทุกทุกเครื่อง
อ่าฮะ
เพราะว่าการรับประกันตลอดอายุการใช้งานเนี่ยขึ้นอยู่ที่
อืม
คนเล่น
อืม
เนาะ คนเล่นใช้งานได้อย่างถูกวิธี
อืม
มันก็เป็นไปตามเงื่อนไข
อืม อืม
ของ เอ็ม ซี
นะครับ
นะคะ แล้วก็เราใช้
อันนี้อันนี้ขับกลางแหลม
ขับกลางแหลม
นะสี่ใบเนี้ยเท่าที่เห็นหมดเลยนะ
อ่า อันนี้ขับเบส
อันนี้ขับเบสนะ
อ่า
อ่าฮะสองพันวัตต์นะอ่ะ
ใช่ อ่า
เหยียบมาเหยียบมา
ก็จะเป็นตู้คางหมูเขาเรียกตู้คางหมู
คู่คางหมู อ่าฮะ
หน้าใหญ่หลังเล็ก
อ๋อหน้าใหญ่หน้าบาน
หน้าใหญ่ สิบสองนิ้ว
อ่าฮะ
ขนาดสิบสองนิ้ว
อันนี้คงหล่อคงปั๊มให้คง
คงปั๊ม
คงปั๊มนะอ่าฮะชุดนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย เอาไปรับงานได้สบายไหม
สบาย
ได้สบายนะ
สบาย
ผมว่ายี่สิบสามสิบโต๊ะได้สบาย
ก็สัก ได้สามสิบ
อ่าฮะ
สามสิบไม่เกินสี่สิบโต๊ะ
นะ แล้วทำไมกลายเป็นเบส
เบสมาติน
อ่าฮะ
เบสมาตินก็ช่วงนี้ไปได้เรื่อย
อืมเอาไว้นุ่มๆฟังสบายๆนะ
ๆอ่า เอ็ม ซี บางที่เขาอาจใช้คำว่าสวนกระแส แต่ เอ็มซี
อ่าฮะ
เราใช้คำว่าไปได้เรื่อยๆขายได้เรื่อยๆ
ไปได้เรื่อยๆอ่าฮะ
ขายดีก็ไม่เอา เอาขายได้เรื่อยๆ
เออก็แปลกนะ
เนาะ
อ่าฮะ
อ่า ก็
แต่ชุดนี้มันก็ไม่มีอะไรมาก
ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่ที่คนเล่น การรับประกันเราเราก็บอกแล้วว่าเรารับประกันตลอดอายุการใช้งานที่
อืม
power อืม
อือฮึ
ก็ลูกค้าก็นะคะ ก็จะเข้าใจแล้ว
อืม ก็จะสงกรานต์ละ ก็
ใช่
มีคนถามว่า
สงกรานต์
เอ๊ะ ของเนี่ยมันจะมีพอสงกรานต์ไหม
มันมีพอนะ แต
อืม
่
อืม แต่ตัวใหญ่ก็
นิดนึง
อ่าฮะ
นิดนึงคือ power ที่เราบอกอยู่ตลอดว่า
อ่า อ่า
มันเป็นหม้อแปลงทองแดงแท้
อ่าฮะ
มันก็จะช้ากว่าการทำตู้
อืม
ซึ่งงานฝีมือเนอะ
อืม
มันจะต้องใช้รายละเอียดพิถีพิถันการเลือกคัดสรรวัสดุอุปกรณ์
อืม อืม
แล้วหัวใจสำคัญของ power เป็นหลักเนี่ยก็คือหม้อแปลง หม้อแปลงก็คือเราพัน เราพันด้วยมือ
อ่า
ใช้ทองแดงแท้
เนี่ยนะ
มันก็จะช้านิดนึง
หนักมาก อ่าฮะก็พี่กุ้งกำลังจะบอกว่า
ใช่
ถ้าเกิดใครมีแผนที่จะใช้
อืม
สงกรานต์แล้ว
บอกล่วงหน้า
มั่นใจกับ เอ็ม ซีก็สั่งไว้ก่อนได้
อืม ใช่
แล้วก็มีโอ้โหตอนนี้มีเยอะมาก
ข้อดี ของมัน
เออ
คือเปิดได้นานๆ
เออ
เปิดได้ยาวนาน
เออ
ไม่ร้อนไม่ฮัม อย่างที่บอกอยู่แล้วถ้าถ้า
เออ เออ
power มีคุณภาพเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ร้อนไม่ฮัมอยู่แล้ว
เอ้ย วันนั้นลูกค้ามาเขาบอกว่าเขาไปซื้อแปดร้อยวัตต์มา เขาบอกว่าขับได้สี่ดอก ขับได้จริงใช่ไหม
ขับได้จริง
อ๋อ ขับได้จริงใช่ไหม
โอเคนะคะขับได้จริงนะคะแต่วันที่เขาทดลองให้คุณเท่านั้น
เออ ขับได้จริงนะ อ๋อ เออก็
ทุกอย่างคือเปิดได้หมดแหละ
อ๋อ จะเป็นหกร้อยวัตต์แปดร้อยวัตต์ได้หมดจะสี่ดอกห้าดอกได้หมด
อ่าหกร้อยแปดร้อยวัตต์เริ่มต้นจะสี่ร้อยวัตต์เท่าไหร่ เปิดได้หมดแต่เขาจะอยู่กับคุณได้ตลอดการใช้งานหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เออ อ๋อเออ วันนั้นก็มีลูกค้ามาเถียงไง
ใช่ใช่
เขาบอกว่าของเขาอะไรนะ
วัตต์มันไม่ถึง มันก็ร้อนนะสิ
เออ
ไอสิ่งที่ตามมาปัญหาที่ตามมาเนี่ย คือ เอ็ม ซี เนี่ย เราอยู่ตลาด
อืม อืม
นึกออกไหม
อืม
พอเราอยู่ตลาดปุ๊บเนี่ย ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเข้ามา
อืม
แล้วก็มาปรึกษา
อืม อืม
ส่งมาซ่อม
อืม
อ่า เราก็ตรวจเช็คให้ก่อนอื่นเลย
นะ
เราก็ต้องดูก่อนว่า อ่า เราเขาซื้อมาจากบริษัทไหนหรือเปล่า เขามีการรับประกันหรือเปล่า
อืม
อ่าไม่มี
อืม
อ่า ถ้าไม่มีงั้นโอเค เราคุยกัน
อืม
step ต่อไปคือซ่อมแล้วคุ้มไม่คุ้ม
อ๋อ ถ้าเกิดมันมีรับประกันก็เอาไปให้เขารับประกันซะเออแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากเนาะ
ส่งไปให้บริษัท ส่งไปให้บริษัทเลยส่งไปเลย เราจะไม่ซ่อม
เออก็นี่แหละ
นะคะ แล้วก็คุ้มไม่คุ้ม เราบอกเลย
อืม อืม
แล้วมันสามารถที่จะขับได้กี่ใบ เราบอกชัดเจน
อืม อืม
นะคะ ก็คือถ้าคุณอยากขาย คุณบอกลูกค้าตรงๆ
อืม
คุณอย่าไปปิดบัง
อืม
พอเมื่อไหร่ที่คุณปิดบังปุ๊บเนี่ย ปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้น
เอ้า ก็เขาบอกว่าแปดร้อยขับสี่ดอกได้ เขาก็บอกไงว่าขับได้ไง
อ้าวเขาบอกไงก็ขับได้ไง
เออ
คุณใช้ตอนนี้สื่อโซเชียลเนี่ยมันมันมันสามารถที่จะทำให้ทุกคนได้ศึกษาแล้ว
อืม เออฮะ
นะเพราะว่า
มาดูด้านหลังกันหน่อยหน่อย
ศึกษานานๆคุณก็จะได้ไม่ต้องเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย
อืมนะฮะ
สายสัญญาณสายลำโพงสิ่งสำคัญคือดู
อืม เนาะ
อย่าใช้สายสีสี
อืม
เพราะมันจะเกิดปัญหา
อืม อืม
อ่าในการ
ก็ก็แก๊กแก๊กอ่า
คอกแคกอ่าอันนั้นแล้วอุปกรณ์คุณก็จะเสียด้วย
นั่นแหละแล้วหงุดหงิดเนาะ ได้ เออโอเค
เออ
ก็ตามนั้นแหละ ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ วันนี้ก็แค่เอาชุดสี่คูณสี่มาโชว์มา
ล่าสุดคืออะไรล่าสุดคือส่ง
อืม
ถามเรื่อง power mix มาซ่อม ถามว่า
อ๋อ
power mix ใช้ได้
ไม่ได้
เราก็ไม่ได้เถียงว่ามันดี
เออ
ว่ามันไม่ดีมันดีหมด
อ๋อมันดี
แต่ตอนนี้คุณใช้งานได้อย่างถูกวิธีหรือเปล่า
อืม
power mix ใช้ได้ขับได้แค่สองใบ มันไม่ได้ถึงสี่ใบ
อืม อืม
เพราะเมื่อไหร่ที่ power บวกกับอะไรอ่ะเขาเรียกปีคอสในตัว
อืมอืม
มันผสมกันปุ๊บเนี่ย ในวงจรของมันมันก็ต้องร้อนเป็นธรรมดา แล้วเมื่อนั้นก็คือเสียเป็นขยะ
อืม อืม
นะ ก็เราก็ไม่อยากให้ลูกค้าเจอปัญหาอย่างนี้ซ้ำๆบ่อยๆ เพราะว่าเราเจอมาแล้วเราก็เลยอยากจะฝากบอกทุกคนว่าก่อนจะซื้อก็คิดให้ดีๆ
อืม อืม อืม
ว่าคุณใช้งานแบบไหน
อืม อืม
ถ้าใช้เป็นสี่ สี่ใบก็ไม่แนะนำ
อืม อ่า ถ้าเป็นสี่ใบก็น่าจะเป็นเนี่ย
นะคะ อ่าก็ต้องเป็น
อย่างเงี้ย
power ปีคอร์ส
อ่า อ่า
ยอมหน่อย เพราะว่าการใช้งานมันก็จะยาวนานใช่ไหม
อ่า
มันไม่ได้การใช้งานที่สั้น
นะ อืม
ใครเขาจะมาบอกคุณนะว่าเขาอยากจะขายของก็ต้องบอกว่าเขาดี
ก็ อืม
ถูกป่ะเออ
อืม แล้วของพี่กรุงดีป่ะ
ดีอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอยู่แล้ว
อ๋อดีใช่ไหมอ๋อดีนะ อ๋อเอาก็ <laughs> แซวเล่นไง
ดีกว่า
อ่าอ่า
ดีหมดทุกที่
ดี
ขึ้นอยู่ที่วิจารณญาณ
เออ อืมนะ
แล้วก็การศึกษา
อ่า แล้วก็การใช้งาน
ก่อนที่จะซื้อก็ถามคนขายให้ชัดเจน
อ่า
คนขายตอบว่าได้หมดก็
อ่า
พยายามคิด คิดดูถี่ถ้วนให้ดีๆแค่นั้นเอง
อ่าฮะ นะ
เราไม่อยากเจอปัญหาในการซ่อม
อ่า
ให้กับลูกค้า
ก็ มันก็มีตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกัน เหมือนกับลูกค้า
นี่รู้เยอะแล้วเนี่ย
ลูกค้าเราอ่ะ ก็ชอบ power เรา แต่อาจจะไปชอบปีที่อื่น เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็
ใช่
ก็แล้วแต่ความเหมาะสม เพราะว่าเขา
ใช่ ใช่
อ่ะ เขาอาจจะ
ก็ต้องไปลองดู
ใช่ ก็ลองดูเราก็ถึงบอกไง
ต้องไปลองดู
บอกว่าของทุกอย่างอ่ะ มันดีหมดขึ้นอยู่ที่คุณแล้วกันนะ
อืม แล้วยังไง เอ็มซี
โอเค
ก็ดีกว่าอยู่ดี
อ่ะ นั่นไง
เออค่ะ
อ่าโอเคครับ
มันก็ฝากเอาไว้นะคะก็ถ้าเกิดว่าสงสัยหรือไม่เข้าใจอะไร
ครับ โทรมา
เอ็ม ซี มีคำตอบทุกคำตอบให้คุณ
อ่า อืม
อย่าไปร้านอื่นที่เขาไม่มีคำตอบให้กับคุณเลย
อืม
แล้วมันก็จะผิดหวังนะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณนะคะ
โอเคฮะ เดี๋ยวเราลองมา test test กันดูเนาะ เอาแบบเล่นๆนะครับผม
นั่งดื่มนั่งทานกันไปเรื่อยๆกันแล้วกันในช่วงนี้นะครับผม ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งเดินทางมาถึงด้วยกันแล้วกันนะครับหอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วยตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยทีขอบคุณคุณแม่ด้วยกันแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สารก่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา ตั้งนะโมสามจบต่อด้วยคาถา บูชาหลวงพ่อ นิมนต์เรียนชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวย ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโกแผ่บุญบัน ดาล สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ผ่าน ทุกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่